ป๊อโกนใหม่อยู่นะคือว่าแปดนะฮะ ตัดกินได้ป่ะเนี่ย ป๊อ อืม เอากลับ ทักทายสบายดีทุกคนจะด้นได้พอกันทีหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็พาเมียเลาะป่าหาหน่อไม้พี่น้องไงผมมีอาหารกินเลย พาเพิ่นไปหาหน่อไม้ จักสิได้หรือบ่พี่น้องไปติดตามกันพี่น้อง นี่มาสองคนมานี่ หาเลาะป่าก่อนแล้วก็สิ ไปหาหน่อไม้เลย ยังบ่ทันได้ฮอดบอนก่อนหน่อไม้อยู่นะ พอได้ก็หิวข้าวเลย ตอนนี้ย่างมาฮอดกอหน่อไม้พอดีแล้วพี่น้อง จักสิได้หลายหรือบ่ หาแต่หน่อไม้กระสะนี่แหละ หลายคนหาอยู่หน่อไม้แถวนี้ก็ เบิดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้มีหลายปานใด มันไปก็ยากยาก มีแต่ป่าหน่อไม้เลยแถวนี้ บ่ค่อยได้มีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาเจ้าหาดุเมื่อวานนี้ เขาเจ้ามาหาแถวนี้เห็นหอยเขา เขาย่างเลาะหาหน่อไม้แถวนี้ น้ำลายอีหลีหน่อไม้นี่
อืมเกิดแดน
น้อยๆเลยหัวมันเลยโอ้ บ่ได้ใหญ่ไปเลย
อืมใช่ปะ ไหนไม่ได้
อืม
แต่เขาก็เอง
ยันเข้าไปหาฮอตฟรี ได้ช่องสามหยอดในกอเดียวนี่นะ โอ้ หอยหอยหอย ปอกินลายดิ เมียเพิ่นยังตัดหน่อไม้ในกอนั้น นี่ โอ้ได้หลายได้พี่น้อง ซ้ำจะได้กินเลย นี่นี่นี่ ปอโต นี่ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง พอได้แกงกินเลยตอนจะหน่อยนี่ โอ้สองยอดบ่เดียวเลย ปอโต ยอดขาวๆเลย นี่ เวลาแท้บ่นี้กะ สามยอดบอลเดียวเลยพี่น้อง อีกยอดหนึ่งบอลเดียวได้เลยพี่น้อง ยากแท้ นี่ในกอเดียวพี่น้องกอเดียวด้วยนี่ หกเจ็ดหน่อพอ ในทุ่งก็อยากหลายเติบเลย หน่องามๆเลย ลงไปนี่แม่นทำเลยพี่น้องไปฮอตพุ่นเลย ทำเป็นทำใหญ่ๆพี่น้อง นี่กูมาให้ บัวมากดกหรือบ่พี่น้อง ถ้ามากดกดิโอ้ยกระหอก ลายได้เท่าเดียวกระหอกได้พี่น้อง นี่เห็นบอกกบมาให้นะ ท่านี้มันยังเป็นป่าดงดิบ ต้นหมอกต้นไม้ ลงไปทางนี้ คอยเลาะหานกหาหยัง หาหน่อไม้ ทางลุ่มนั่นมันจะมีกอหน่อไม้สองสามกออยู่ทางลุ่มนะ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้า เอาแล้วหรือบ่ ป๊อโกนไม้อยู่นะคือว่าแป้นแท้ มันจะมีหยังแน่นอนนะอยู่ทางในนี่นะ แป้นเลยนี่ มันมืด แม่นหนูบ่จักหรือกระหอกบ่ ป่าดงอยู่ในนี่มีแต่ ไม้ยางพี่น้อง หลายต้นนี่ไม้ยางนี่ อันนี้คือกกบังไห้โตที่บ่ได้เว้ากินนี่แหละแต่ว่าบ่เห็นมันเป็นหมาก พุ่นพุ่นมีแต่ไม้ยางหมดเลย กกใหญ่ทั้งนั้น เบิ่งกกไม้นี่พี่น้องนี่ป๊อยาวเลย ทางนี้แม่นหน้าผาเลยนี่ นี่คือลูกนี่แม่นถ้ำ ถ้ำถล่มกว้างเลยพี่น้อง เห็นบ่ ถ้ำใหญ่สุดเลย เข้าใต้ถ้ำเลยมันนี่
แอบมา
หึ
แอบมา
นั่นป้าหน่อไม้เมียไปเทศหน่อไม้ หน่อไม้อยู่ปากถ้ำเลยพี่น้องเอ้ย นี่มันถ้ำ หน้าผาหินใหญ่ หน่อลายดิ คณะกรนิดหน่อยเด้ เนื่องจากว่าบ่มีไผเอานะหน่อไม้เท่านี้ ผู้ใดก็มาบ่ถึงหรอกพี่น้องเอ้ย มันไกล นี่ ป๊อหน้าผาสูงเลยพี่น้อง นี่ เห็นว่าปากน้อยๆนี่เข้าทางในนี่กว้างขนาดได้พี่น้องเอ้ย นี่ พุ่นออกไปเลย นี่ ปุ้น ปกติเส้นทางนี้ ขึ้น กกไม้นี่เลยได้ พู ทางถึงไม่เส้นทางเลยพี่น้อง
เอาไว้ชอบไหมบ่
กีนี้ได้ยินเสียงนกเป่า แบบเดียวจักไปใช่เลย แต่เก่าก็หอกหลายนี่พี่น้องเท่านี้ ทีนี้บ่ค่อยได้มีแล้ว หอยฟาดนะนี่ คือจะเป็นหอยฟาดนะพี่น้อง มีแต่หน้าผาเลยท่านี่ นี่คือกกมังไห้ บ่เห็นเป็นหมากเลยพี่น้อง ลงไปเรื่อยๆ ฮึบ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  ฮึบฮึบ นี่กกมังไห้ เป็นนะ บ่ได้เอาเป็นหมากไปหน่อย ปีนภูปีนผา เมื่อยแล้วพี่น้อง โยกเยกโยกเยกแล้วบัดนี้ อ้อ อุ้ยอ่ะ อืม โอ้ โหเมื่อยดิพี่น้อง มาเมื่อยเมื่อยเมื่อย อุ้ยอ่ะ อืม เอาพี่น้องไปเจอกันบน ที่พักกินข้าวเลยพี่น้องเลย โอ้ยเมื่อยเมื่อย ไป เอาโอเคพี่น้องตอนนี้ก็ ออกบอลที่ว่าพักผ่อน จะกินข้าวพี่น้องเลย มาเบิ่งผลงานเฮามีแต่หน่อไม้นี่แหละพี่น้องนี่ เดี๋ยวไล่เติบได้นี่ คันว่าสิแกงกินนี่โอ้ย สัปดาห์สิกินพี่น้อง เฮาก็จะแกงประมาณ สองสามหน่อ เหลือนั่นก็สิเมื่อต้มอยู่เฮือน เมื่อต้มกินก็พอ โอ้ มีแต่หน่อใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ปาดโต พอได้ก็หิวข้าวไปแล้วเดี๋ยวนี้ หิวข้าวหิวน้ำเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิดบ่หมดเบิดบ่ได้หมดยกอีกโอ้ ปาดกล่องอาญะเลยเอา ออกอีก เบิดเลยบ่บัดนี้ ห่าน เบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ผลงานมันนี่ มีแต่หน่อขาวๆเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ ให้เม ปอก แล้วก็สิ ฟานฟานแล้วก็สิแกงกินพี่น้องเอ้ย ไปก็เมื่อย พักกินน้ำซะก่อนเพิ่นว่า ตอนนี้กำลังฟานหน่อไม้ ก่อนสิแต่งกิน <laughs> แต่กินบ่หลายนี่ สี่ห้าหน่อก็พอได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย ย่านได้กินบ่หมดซะดอกสองคนนี่นะ มีผักผมได้นี่ นี่ เอา แล้วต้มเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลาก็สองโมง พอเราหิวข้าวมาแล้วสองโมงแลง ตำพริกบัดนี้ ตำเครื่องปรุง นี่ กินแซ่บๆเลยบัดนี้ มันก็เปื่อยจะดอก ป๊าตำพริกใส่น้ำพี่น้องเอ้ย มันกระเด้งใส่ตานี่โอ้ยสุดยอดเลยเด้ ป๊า ความคิดดีเนาะ <laughs> พูดนะ เบิ่งน้ำมันละลายพูดนี่ หลังจากตำแล้วก็สิปรุงเลยพี่น้อง ต้องเทน้ำใส่ลงไปในครกซะก่อน เพราะบ่ให้แบบ ข้าวเตาเราตำนะย่านมันติดครกนะ เทเลย จวดนะ มันจะออกเป็นสีเขียวได้ป่ะนี่นะ ออกสีผักเลย ผักสีเขียว อืม นะเป็นสีเขียวเลยพี่น้อง เอาทาซุปก้อนไปนี่ไม่แต่กินเลย เดี๋ยวยิงนกอีกแล้วพี่น้องหลังจาก อันนั้นเราแต่งกินหน่อไม้เห็นนกบินไป มันผ่านมานี่นี่พี่น้องนี่ เห็นบอกคนมันนะ ยิงมันกินโลดพี่น้องเลย จักมันตกทางใดเลย เห็นแต่ขนมัน ป๊าดตัว มันบ่ตายแล้วปะจัก คนมันสะเลยอยู่นี่ เอาแล้ว นี่พี่น้อง ได้แต่คนตัวนกจัก ไปทางไหน <laughs> แต่ว่ากินไม่ได้ดอกได้แต่คนพี่น้อง นี่ เรานั่งอยู่นี่กินนี่นี่ บินผ่านนี่เลยนี่ ก็เลยนำยิงมัน ได้แต่คน <laughs> ตัวนกเลยไม่ได้กิน เอาจะได้ กระทายกินแต่น้องใหม่นี่แหละพี่น้องจะได้กัน กำลังจะสุกแล้ว เอาสุกแล้วพี่น้องเอ้ย ตักกินแล้วบัดนี้ อ๋อ คือชินัวคือชิแซ่บคือชินัว อืม หน่อไม้ขาวๆเลย เลาะป่าวันนี้ได้กินแต่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย ยิงนกกับนกบ่ตาย เสียดายนกตัวบักใหญ่เลยนกกะ ยิงบ่ตายโอ้ยเสียดายคักเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อหน้าต้องยิงใหม่เอ้า พร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ยแล้วได้นี่ นี่ หน่อไม้ฮ้อนๆฮ้อนสุดๆเลยห้ากระปุงว่าซั่น มาเด้อ พี่น้องป้องปลายเบิดตะกูทุกคนมา กินแกงหน่อไม้คือเก่าพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บคักเลยพี่น้อง ใช้กับพริกดิบเลย กินสองคน อืม สุดๆเลย เอาเผ็ดตัวใหญ่เลย ยอดเลยพี่น้อง ครับ อืม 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 คัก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  คักหลายคักหลาย แซ่บเลย เอา อิ่มเลยเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยกินยังไงก็ได้ อิ่มคักอิ่มแน่บัดนี้ นี่ ยังอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ เขากินหมดถ้วยหนึ่งเขากินนี่ หมดถ้วยหนึ่งแล้วก็อิ่มเลย ยังหลาย โอ้ย เดี๋ยวเมื่อแล้วตัวนี้ มาทอกทิมเสียดายพี่น้องเอ้ย หน่อไม้หน่อไม้ ฝนสิตกบ่มื้อนี้บ่ อืม เมียเสียเมื่อใส่ถุงไว้ โอ้ยนี่ สามสิกิน ให้แม่กินเพื่อนเองตัวนี้ เอา เอา ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็จะพาก สำนี้ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ก็คือเดียนนี่แหละการหาอยู่หากินหาแต่หน่อไม้มานี่เลาะป่ากับเมียพี่น้อง ก็ขอบใจที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบพี่น้องอย่าลืม ติดตามรับชมคลิปต่อไปพี่น้องโดนๆได้ถ่ายทีนึงให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเอาขอขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อที่ บ่อัพลงคลิปดุพี่น้องเนื่องจากว่าเวียกที่เราเฮ็ดบ่ค่อยได้แลจักเทื่อนะซอยเวียกพ่อแม่พี่น้องก็เลยแบบบ่มีเวลาที่ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเอาอย่าลืม กดติดตามให้กำลังใจพี่น้องผู้ใดที่เข้าเบิ่งช่องบ่ลิดแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจ เอาไปก่อนพี่น้อง